อุ้ย นี่เฮาอยู่ในกรงสิแสดงว่าเฮาต้องอยู่หม่องใดหม่องหนึ่งจักแห่งที่น่ากลัวแท้แน่นอนครับทุกคน สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเลยนะครับนะวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกมที่มีชื่อว่า Roblox ใน map ของ Escape the Dog นะครับเนาะซึ่งใน map นี้ครับเป็นการหลบหนีจากหมาปีศาจตัวหนึ่งครับทุกคน ซึ่งหมาตัวนี้ครับมองเผินๆก็สิเป็นหมาธรรมดานี่แหละ แต่ว่าภายในใจมันแล้วนะเป็นหมาปีศาจที่บ่ทันได้รับการฉีดวัคซีนพิษสุนัขบ้าครับทุกคน ที่เฮ็ดให้มันออกอาละวาดไปทั่วเมืองจนออกข่าวหน้าหนึ่งไปตามๆกัน จะเห็นได้ว่าตาของหมาตัวเนี้ยแดงแป๊ดเลยครับทุกคน โอ้โห แล้วใครจะอยู่ แล้วใครละจับฉันมาอยู่ในกรงหมาล่ะเนี่ย นายต้องรีบออกจากนี่นะ รีบหนีไปให้เร็วที่สุด ฉันงัดเหล็กออกให้นายแล้ว เอาแล้วนายไม่หนีเหรอ ฉันเป็นบอทนะอ้าวเป็นระบบเกมอย่างนั้นเหรอไม่เป็นไรไม่เป็นไร เราหนีกันแล้วกันครับทุกคน ไปกันดีกว่าอุ้ยเสียงหมา โอ้โห น่ากลัวมาก เอาละและใครที่อยากซื้อไอเทมต่างๆก็สามารถมาซื้อหมองนี้ได้ครับทุกคน มีเทิงความเร็ว jetpack ต่างๆนานานะครับเนาะ โอเคเป็นว่าเพื่อเป็นการเสียเวลาเฮาฝ่าไปกันดีกว่าครับ ก่อนที่หมาตัวนี้สิกินเฮาครับทุกคน โอ้โหว่ามาแล้วขนคิงลุกเลย เอาแล้วเราจะไปทางไหนแล้วเนี่ย ทางนี้ก็แล้วกัน เฮ้ย เปิดเล่นเกมมา map แรกก็เป็นเขาวงกตให้เราเลย โอเค และออกมาข้างนอกครับ เป็นคล้ายๆท่อระบายน้ำครับทุกคน โอ้โห จังหวะนี้เข้าจุด save ไปก่อนเลยครับผม ในทางที่การหนีทุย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 ในทางที่นายจะหนีออกจากนี่ไปได้ มันไม่ได้ง่ายอย่างที่คิด นายต้องทำการฝ่าฟันท่อร้อนๆนี้ได้ เออ เราจะฝ่าฟันไปให้ได้นะทุกคน อย่าให้โดนท่อความร้อนนี้เด็ดขาด โอเค เรียบร้อยมาขามมันนี้ไปครับทุกคนอะจืบอะจืบต้องบอกเลยว่า map เนี่ยเป็น map ที่โอ้โหน่าเล่นมากครับทุกคน เท่าที่ผมลองเล่นทดลองมาก่อนหน้านี้แล้ว เออ เพราะว่ามันมีความเป็นแบบสีสดใส สีแบบนูนๆภาพคมชัดนะครับเนาะ เออคันไผอยากลองเล่นกับหมู่ก็ลองมาเล่นกันเบิ่งครับทุกคน เอาเหงาคลายเครียดนะครับเนาะ โอเค สรุปที่คลายเครียดหรือสิเครียดตืม เออ <laughs> สรุปสิคลายเครียดหรือสิเครียดเก่าๆ เออเหมือนว่าเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้อะไรอะ อะไรอะ โอ้โห วอดแล้วเรามาอยู่จุดจบ เอาล่ะ เห็นจุดนี้เราอยากกินเนื้อย่างมากเลย ฉันไม่ใช่เนื้อย่างสำหรับใครนะเออไปเลยเดี๋ยวมันเซาร้อนหรือยัง มันเซาฮ้อนหรือยังอันนี้เกิดมาได้บ่ได้ตายอีกแล้วไปเลยจังหวะนี้ฮือฮือฮือมันโผล่มาแล้ว โอ้โห ตายคาเตา เดี๋ยวรอให้มันควันมันลดก่อนนะฮะทุกคน มาดูกันเลยนะฮะว่ามันจะเป็นยังไงเบอร์ไปแล้วไปแล้วจังหวะนี้ไปจังหวะนี้โอ้โหอันนี้มีการยื้อๆยักเฮ้ยฉันจะกุ้มใจนะคะฉันไม่กล้าโผล่ไปหรอกฉันควรได้เริ่มต้นใหม่เออทุกคนย่อมมีการเริ่มต้นใหม่นะจ๊ะ ว้าว เอาละเดี๋ยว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 รอให้ควันนี่มันเซาก่อนครับบ่งั้นแล้วก็เห็นบ่บางคนอาจสิเล่นแล้วอาจสิงงไง ว่าควันเนี่ยมันสิโอ้ยโหอะไรวะสิฮอดเส้นชัยแล้วเชียวโอ้ย นี่ เอ้ย เออ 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 เลิศ เอาละผ่านไปอย่างง่ายดายแล้วข้างหน้า โอ้โห What? กระดูกเต็มเลยครับทุกคน เอาละจังหวะนี้เฮาเดินหน้าต่อไปอย่าให้โดนกระดูก บ่งั้นแล้วก็ไอ้หมาตัวบักกี้ตัวนี้มันจะแล่นไล่เฮา
ฮ่าฮ่าฮ่า ฉันอยากกินเนื้อมนุษย์มานานแล้ว ฉันอยากกินเนื้อมนุษย์ เนื้อมนุษย์โคตรจะอร่อย
นี่แกเป็นหมาหรือเป็นเสือกันแน่เนี่ย ถามจริง เฮ้ย น่ากลัวมาก เอาล่ะ กระโดดข้ามกระดูกไป ต้องบอกว่ากระดูกเนี่ยเป็นกระดูกที่เน่าแล้วครับทุกคน แต่ว่าผมสิขอเสริมเลยก็คือหมานะมันบ่สามารถที่สิกินกระดูกได้เนาะครับเนาะ เพราะว่ามันแบบจั่งใดวะ มันอาจสิไปปักท้องมันก็ได้ครับทุกคน คันไผมีหมามีหยังก็อย่าเอากระดูกให้มันกินนะครับเนาะ ถึงหมามันสิมาคู่กับกระดูกก็ตาม เฮาก็ต้องหาอันอื่นมาให้มันกิน โอเค และโซนนี้ครับทุกคน เป็นโซนขี้หมาท้องเสียครับทุกคน สีเหลืองอ๋อยเลยนะครับ เพราะว่ามันกินกระดูกนะฮะ กระดูกเน่าอ่ะ แล้วมันเลยท้องเสีย อย่าให้โดนเด็ดขาดเลย อ้าว จังหวะนี้เป็นการข้ามอะไรเนี่ย โอ้โห เป็นการข้ามเม็ดเลือดหรือเปล่า เม็ดเลือดของน้องหมา แต่ว่ามีขนาดใหญ่นะครับเนาะ ข้างล่างก็เต็มไปด้วยน้ำกรดครับทุกคน เอาละ หลังจากข้ามหม่องนี้มาได้ครับทุกคน มาเข้าห้องนี้ครับ ห้องนี้ก็บ่พ้นเลเซอร์คือเก่า บาดที่ดีบูบมาบบูบมาบอยู่ เฮาต้องแพนกล้องมาจั่งซี้ครับทุกคน อาจจะวาบ
วาบ ไม่มีทางรอดได้หรอก
อย่ามาขู่เจเอฟหมาบักกี้ เอาละ จากนั้นนะ โอ้โห แต่ละอย่าง แต่ละอย่างคือน่ากลัวมาก เดี๋ยว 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 ชน ชน เฮ้ย เกือบชนนะว่าคันนี้ เอาละ เข้าประตูดีครับทุกคน โอ้โห มาหม่องนี้ครับ อันนี้เป็นหม่องแบบ จั่งใดวะ ลูกเต๋าแหมทุกคน ที่ว่าเป็นแบบ จั่งใดวะ เอิ้นบักฮอต ประมาณนี้ เป็นคล้ายๆแบบสี่เหลี่ยมลายๆบักฮอตน่ะ มีทุกแมปเลย แมปเนี่ย เอาเป็นว่าเดี๋ยวเข้าไปข้างในกันดีกว่าว่ามันสิมีหยัง ข้างในครับทุกคนก็คล้ายๆออบบี้แหละทั่วไปเลย แต่ว่าผมแปลกใจอยู่คืออันพรมนี่มาติดไปหยังหม่องนี้ งงอยู่นะ มันคืออะไรก็ไม่รู้ แต่ว่าก็ระแวงระแวงนะ บัดหาเหยียบไปแล้ว เฮือตาย แล้วนี่คืออะไรอ่ะ เฮ้ย
เฮ้ย ฟัง ได้รับในพอร์ทัลมันเป็นทางเลือกเดียวของพวกเรา ทางเลือกเดียวที่คุณจะต้องเข้าไปในจักรวาลแห่งนี้
What สิให้เข้าไปในจักรวาลแห่งนี้ติ เอาว่ะ เป็นไงเป็นกัน ไปเลย โอ้โห ยินดีต้อนรับสู่อวกาศของน้องหมาบักกี้ และนี่คืออวกาศที่กว้างใหญ่ไม่มีที่สิ้นสุด และข้างหน้าเราคือการออบบี้ ขี้หมาแห้ง โอ้โห เดี๋ยว นี่มันขี้หมาแห้งบ่นี่ โอ้โห เว้าซะแบบ อื้อหือ ขมคอเลยนะเนี่ย เอาละ กระโดดข้ามไปครับทุกคน ถึงสิขี้หมาแห้งก็เหอะ แต่ว่าก็เหยียบได้คือเก่าแหละ ปึ๊บ ปึ๊บ เอาละ จังหวะนี้เป็นการลุ้นดวง มาเบิ่งกันเลยดีกว่าว่าสีใดนี่ที่สามารถเข้าไปได้ครับทุกคน มาลองสีเหลืองก่อนกันเลยละกัน โอ้โห สีเหลืองถูกอย่างหวุดหวิด เอาละ สีเหลืองเราต้องเป็นสีกลางๆแน่นอนแม่นบ่ บ่น่าแม่นนะ เอ้ย ไม่น่ามั่นใจ เอาสีนี้ละกัน โอ้โห ถูก ถูกเสย แสดงว่าสีกลางนี่บ่แม่น อันดับสุดท้ายต้องแม่นแท้ มาลองลุ้นดู โอเค เรียบร้อย เย้ ต้องบอกได้ว่าเฮาเดาแม่นมากครับทุกคน เอาละ จังหวะนี้ครับ มาไต่หม่องเกลียวนี่ครับทุกคน เกลียวนี่คันเป็นสายรุ้ง รู้ได้เลยว่ามันสิ
ไล่ตามหลังเฮาก็คือความหายของมันอ่ะแต่ว่าคันว่ามันสีรุ้งก็คือสบายใจได้เอาละเขามาสู่หม่องดวงจันทร์ครับทุกคนดวงจันทร์ก็มีความไอร้อนจากใต้ผิวของมันอยู่คือกันนะครับเนาะเฮาก็อย่าโดนครับทุกคนอะจืบอะจืบเรียบร้อยง่ายมากเลยอันดับต่อมาครับก็แค่การกระโดดไปเรื่อยครับทุกคนเอ้ยเฮาก็สามารถซุนได้ชวบเอาละแล้วนี่คืออะไรอ่ะ มาเจอกับคำถาม obby ของเกม Roblox เอาละคำถามที่หนึ่งคือ สิ่งที่คุณเล่นมาทั้งหมดคือ obby หรือไม่อ้าว ใครตอบมาได้คือบอกเลย โอ้โห ใครตอบไม่ได้นี่ถือว่าแบบโอ้โหพลาดมากเลยนะฮะ สิ่งที่เล่นมาทั้งหมดก็คือ obby ก็ใช่สิครับ ก็เฮ้อถือเลยเอาละหัวข้อต่อมา คุณวิ่งหนีมาจากอะไรระหว่างหมากับแมว ออกมาจากกรงว่างใดๆนี่ก็หมาตัวเนาะเอากระเป๋าหมาเลยนะฮะทุกคนโอ้โห ถูกสองข้อนี่นะเก่งมากเลยเนี่ยเอาเรามาเจอคำถามข้อที่สามมายองเนสเป็นเครื่องมือหรือไม่ อันนี้ผมตอบว่าไม่แท้แน่นอนมาลองดูโอ้โหถูกเสยเอาล่ะมาลองคำถามที่ยากที่สุดและคำถามที่สี่ฮะยากสุดแล้วบ่นี่คำถามที่สี่คุณสนุกหรือไม่ เอาก็ม่วนตัวเนาะ obby แหม่เลิศเอาล่ะหลังจากที่เราเล่นมาตรงจักรวาลนี้เรียบร้อยกลับเข้าสู่โลกเหมือนเดิมครับผม โอ้โหพร้อมกับความแหลกนะฮะทุกคน โอเคมาไต่กระดูกไปครับทุกคน จึ๊บโอเคเรียบร้อยแล้วข้างล่างครับทุกคนอย่าโดดเด็ดขาดมันเป็นน้ำประมาณว่าน้ำแบบสีเทาๆอ่ะเหมือนจะเป็นน้ำแบบปูนเนาะ แล้วก็ไต่กันไปครับปึ๊บปึ๊บโอเคเรียบร้อยเข้าประตูห้องต่อไปครับ เอาละ ห้องต่อมาน่าจะเป็นแบบเขาวงกตครับทุกคนสิ่งที่เราต้องเฮ็ดก็คือต้องหาทางออกจากเขาวงกตแห่งนี้ในระหว่างทางก็จะมีพวก กระดูกหมาสีแดงสีเหลืองนะครับแล้วอันนี้เราก็บ่สามารถที่สิเก็บได้ครับเดี๋ยวไปลองเบิ่งฝั่งอีกฝั่งหนึ่งหามันมีทางออกที่จะสามารถออกจากเขาวงกตได้ในเขาวงกตครับก็เต็มไปด้วยรูปภาพของหมาบักกี้เต็มเลยบ่รู้ว่าหมาของผู้ใดนะครับเนาะที่อยู่ในเฮือนหลังนึงเขาว่ากันว่าหมาตัวเนี้ยเป็นหมาปีศาจครับทุกคนดังนั้นใครที่อยู่นี่ต้องฟ้าวหาออกโดยด่วนครับเอาเป็นว่าตอนนี้เขาหาทั่วหมู่บ้านแล้วทั่วหมู่บ้านไปนะอ้อมบ้านไปที่แล้วก็ยังมาพอทางออกเลยครับทุกคนโอ้โหมันจะซับซ้อนลึกลับเกินไปไหมคือทางตันครับผมเราจะเจอทางออกตอนไหนก็ยังไม่รู้เลยตอนนี้ เจอกับโซฟาก็โง่สีแดงตัวหนึ่งเอาเรามาลองดูฝั่งนี้กันบ้างนะฮะว่าฝั่งนี้มันจะเป็นยังไงฝั่งนี้โอ้โหเจอทางออกครับผมสีเขียวอารามรู้สึกถึงความปลอดภัยเอาเราเข้าไปแล้วเจอกับโอ้โห นี่มันคือที่ฝังสุนัขเก่าหมาทั้งหลายมันตายที่นี่มานานกว่า30ล้านตัวโอ้โห เดี๋ยวแสดงว่า30ล้านปีที่แล้วนี่มีหมาอยู่ติสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมบ่ทันกำเนิดด้วยซ้ำครับทุกคนบ่ทันกำเนิดด้วยซ้ำมีแต่ไดโนเสาร์พูดมั่วแล้วนะไอ้ระบบเกม เอาเป็นว่าเดี๋ยวข้ามไปกันดีกว่าครับปึ๊บเรียบร้อยมาเบิ่งกันเลยดีกว่าว่าประตูต่อไปมันจะเป็นประตูจังไดครับทุกคนโหอะไรเนี่ย ทรงเหล่านี้จะติดคุณกรงเหล่านี้จะติดคุณวะสั่นหลีกเลี่ยงพวกเขาโอ้โห ต้องบอกเลยว่าไผที่ผ่านมาหม้องนี้ต้องแนมขึ้นเทิงเพดานนะทุกคน เพราะว่าข้างเทิงเพดานมีกรงที่คอยสิซุบลงเฮาได้ ฉะนั้นเฮามาฝั่งนี้ เฮาก็ต้องไปฝั่งนี้ครับ อย่าให้โดด เฮ้ย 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 โอ้โห โอ้โห น่ากลัวมากครับผม น่ากลัวมาก น่ากลัวมาก เอ้ย และแล้วในที่สุดเฮาก็มาจากบ้านหลังนี้ได้ เย้ ฮู้ เรียบร้อย จังหวะนี้เราอย่าให้โดนโคลนนะทุกคน โคลนนี่ก็สิ่งสำคัญ โดนแล้วก็เฮาโดนดึงเข้าไปในใต้ผิวโลกแท้แน่นอน ระหว่างนั้นมีดอกไม้ส่วนแบบวิวๆ นะครับเนาะ เออ น่ากลัวมากเลย เอาละ จังหวะนี้เข้าจุดเซฟก่อนครับ แล้วก็ไต่ขึ้นไปข้างเทิงครับทุกคน ข้างล่างเป็นโคลนดูดครับ อย่าโดนเด็ดขาด ไต่ขึ้นไปเลยนะฮะทุกคน ปึ๊บ เรียบร้อย อันนี้เฮาสามารถเกาะดอกไม้ได้บ่วะ เฮ้ย ไม่น่าได้หรอกนะ ตามเส้นทางตามเกมไปเถอะน่า อย่ามาเกาะฉันเลย ฉันจะตายแล้วไม่ตายเลยแล้วเนี่ย โอเค ไม่เกาะก็ได้ครับ อะจึ๊บ โอ้เชี่ย โอ้โห เกือบตก เกือบตก เฮ้ย ว่าหันนี่เกือบตกเลยละ เอาละ จากนั้นครับทุกคน แต่เดี๋ยวนะ มีรอยตีนสุนัขเข้าไปในท่อ แล้วก็มีกระดูกวางไว้ แล้วก็มีโซฟาสีแดงคู่กัน แสดงว่าหมาโตบักกี้ต้องเข้าไปในท่อนี้แน่นอน แต่ว่าเฮาสิตามไปเพื่ออะไร แต่ก็บ่แม่นที่สิสงสัย เฮาต้องเข้าไปเบิ่งกันดีกว่า ฮู้ โอ้โห รู้ชะตากรรมเลยคืออะไร ขี้หมา โอ้โห ขี้หมาเลยเนี่ย แล้วทำเป็นจะเหยียบสินะ อี ขี้หมาแห้ง ขี้หมาแห้ง พ่อว่าเลยจะไปกินหมาเหลวกับพ่อ อี น่าเกลียดมาก ไอ้หมาโง่
หมาโง่ แกทำฉันดูแย่
เอ้ย เอาละ เอาละ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนสุดท้าย อะจึ๊บ โอเค เรียบร้อย ระหว่างนั้นเจอกับอะไรเนี่ย ขี้หมาผสมแบบเสื้อผ้า แล้วก็กล่องกระดาษครับทุกคน อุ้ย น่าเกลียดมาก เอาละ ข้ามลงไปข้างล่าง ข้างล่างก็บ่พ้นขี้หมาก็ เออ เอาละ เรียบร้อยครับทุกคน โอ้โห ต้องบอกเลยว่าออบบี้แต่ละอย่างนี่โคตรม่วนและโคตรฮา เอาละ และจุดนี้เป็นการเพิ่มระดับน้ำทะเล เอ้ย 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 เฮาต้องระวัง เฮาต้องระวัง จุดนี้นะเป็นจุดที่ โอ้โห หวาดเสียวลุ้นระทึกนะฮะทุกคน แล้วก็หยุดไปเป็นช็อตเป็นช็อตก่อน เพราะว่าน้ำเนี่ยเป็นน้ำขี้หมาครับทุกคน ไผที่โดนแล้วก็ต้องกลับไปล้างเท้าสบู่เบนเน็ต <laughs> โปรโมท โปรโมท สบู่หยังก็โปรเช็คนะครับเนาะ ที่สิสามารถล้างชำระแบคทีเรียได้ 99.9% เออ แล้วเข้าครบ เข้า เออ เรียบร้อย จักสิเว้าบทใด เออ เอาละ ออกมาจากท่อระบายน้ำครับทุกคน นั่นก็จะเป็นถนนหลวงนะครับเนาะ รอบข้างของถนนหลวงก็จะเต็มไปด้วยบ้านเรือนประชาชนนะครับ เราจะเห็นมาจากกล่องกระดาษ เออ จากนั้นครับทุกคนไต่ไปเรื่อยๆ แล้วก็มาสู่โซนถนนที่ยังบ่สร้างบ่เสร็จ ซึ่งมียางมะตอยเปรอะเปื้อนเต็มถนนเลยครับ เอาละ จากนั้นเข้าอุโมงค์ครับทุกคน ยูฮู สอดออกมาจากอุโมงค์ครับทุกคน ก็จะเป็นบ้านเรือนคือเก่า แต่ว่าสิ่งอย่างเดียวคือที่ผิดแปลกก็คือ ถนนที่ยังสร้างบ่เสร็จ ซึ่งเป็นหลุมลึกขนาดแบบ โอ้โห หลายเมตรมาก เฮาต้องทำการกระโดดครับ ปึ๊บ ชึบ โอเค จากนั้นครับ อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย โอ้โห มีการเหวี่ยงด้วย ชักเขย่อหรือเปล่า เหมือนสมัยตะกี้เลยว่าเด่น เออ ฮือ เต้นยาง เดี๋ยวเด้อโอเสี่ยวซันโทเสี่ยวโอวิ่งไปวิ่งมาเสี่ยวตาย มันสิยากส่ำใดกันนี่ฮะเส้นส่ำนี่เอ้ยเดี๋ยวหยุดก่อนอ้าวว้าวว้าวว้าวเอาละเข้ามาจุดเดิมนี่ละจุดนี้แล้วครับทุกคนภายในบ้านนะฮะมีลาวาอยู่ใต้พื้นโลกที่มันปะทุกำลังดุเดือดแต่ว่าเอาจริงโซฟาก็บ่ใหม่วะ ขนาดมีลาวาอยู่ข้างใต้ได้เลย มันแบบประหลาดมากโอ้โหแตะนิดแตะหน่อยตายเลย มาลองเบิ่งใหม่จากต่างนึงเขาต้องค่อยๆกระโดดทุกคนเพราะว่าคันเขากระโดดแฮมอาจสิพุ่งไปพุ่นก็ได้อะใช่ไหม ใช่ไหมเรียบร้อยครับทุกคนอะจืบอันนี้อะไรอะอ๋อมันเป็นแบบกระบะทรายหรือเปล่าอะสำหรับแบบสุนัขแมวขี่เหี่ยวนะครับเนาะ กระโดดค่อยๆไปอะจืบแง่สุดท้ายนะฮะแง่สุดท้ายแง่สุดท้ายจะผ่านหรือไม่ผ่านอยู่ แล้วต่อมาโอ้โหอะไรเนี่ย บ้านไอ้บักกี้นี่มันโหดร้ายยิ่งนักในการที่นายจะออกไปได้นายต้องฝ่าฟันขวานที่มันจะสับไปสับมาออกได้ ไม่มีทางออกรอดได้ดอกนา นายจะต้องเป็นอาหารสำหรับฉันฉันคือหมาผู้หิวโหยและฉันยังไม่ได้รับการฉีดวัคซีนสุนัขพิษสุนัขบ้าเลยนะ จังหวะนี้ไปก่อนเลยเอาไปก่อนแล้วโอ้โห ตายคาขวานเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขวานไปฟังนี้ละจึ๊บ จึ๊บโอ้โหหวาดวิวหวาดวิวเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อึ๊บมันผ่านไปแล้วมันผ่านไปแล้วมันผ่านไปแล้ว ไปไม่ถึงฝั่งฝันสักที เฮ้ยมันยากเกินไปสำหรับป๊อปปี้ด่านนี้ ฝั่งนี้จะว่าต้องมาเอ้ยอะจื้อโอ้โหผ่านมาอย่างเสียมสามเด้งเด้ง เรียบร้อย เย่โอ้โหอะไรเนี่ย เราไม่มีทางเลือกแต่กระโดดลงไปก่อนนะคุณว่าสั่นแต่ว่าข้างล่างนะแอบร้อนช่วยกันนะมันคืออะไรอ่ะไม่รู้ลงไปดูก่อนแล้วกันอะชืบโอ้โห ภายในข้างล่างทุกคนเป็นคล้ายๆแดนนรกโหมีลาวามีอย่างเต็มเลยอ่ะน่ากลัวมากนี่เราหลุดมาอยู่ใต้พื้นโลกแล้วเนี่ยเนื้อโลกหรือแกนโลกวะเนี่ยไม่รู้เหมือนกันแต่สิ่งที่ทำคือผ่านไปให้ได้ครับทุกคนแล้วก็ระหว่างทางว่าได้เป็นยางมะตอยคือเก่าแล้วเป็นลาวาบาทที่นี่เฮ้ยน่ากลัวขนาดนี้แต่สุดสุดหน่อยเอาแล้วเราจะไปยังไงอ่ะแล้วเราจะไปอ๋อทางนี้ทางนี้เฮ้ยเกือบลงไปแล้วเอาละเข้าจุด save ก่อนเลยครับทุกคน เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าจุด save ไป <laughs> บัดนี้ได้เริ่มพูดใหม่เด้อเสียโอ้โหเดี๋ยวนะ เกาะแล้วนะเกาะแล้วนะว่างั้นนี้อึบ อะจืบโอ้โหโซนนี้ค่อนข้างจะตามัวนิดนึงนะฮะทุกคนเพราะว่าความแบบคมชัดนี่หายไปแล้ว 10% หายไปแล้ว 50% ครับทุกคนเขาต้องคอยๆอ่ะทุกคนเอ้ยเอ้ย เรียบร้อยครับผมจากว่านี่มาไตโซบาที่นี่โซนี้เป็นโซที่เชื่อมต่อระหว่างเกาะนะครับเนาะ เกาะใต้ดินแล้วก็เป็นโซที่ยาวที่สุดฝั่งนี้ครับ ทำการไต่ขึ้นไปข้างเทิงเลย ชุบชึบชึบชึบข้างในนี่ก็เห็นบ่ติดตกแต่งไปด้วยความเป็นแบบเหมือนนรกอ่ะเห็นบ่มีหากไม้มีหยังเนาะ เอาล่ะจะมาดีครับทุกคนเขาจุด save แล้วก็มาสู่ บริเวณนี้ครับอันนี้บริเวณนี้มันจะเป็นการปะทุของ ลาวาคือ ไปบ่รอด บ่ทันได้พากย์พร้อมซ้ำ ห่ามานี่ เอาละ อันนี้ก็จะเป็นแบบคล้ายๆลาวาปะทุออกมาเนาะครับเนาะ แต่ว่าการปะทุนี่แหกกฎฟิสิกส์มากเลย ก็คือมันแบบปะทุแบบหมุนๆ น่ะ วึบวึบวึบเนาะ แปลกประหลาดมากเลยนะฮะ เอาละ จังหวะนี้ข้ามไปเลยครับผม โอ้โห บางทีก็อาจจะไปแบบรวดเดียวบ่ได้นะครับเนาะ เพราะว่าระยะทางมันค่อนข้างที่สิไกลประมาณนี้ครับ เอาละ เรียบร้อยครับทุกคน ไปต่อ ไม่รอแล้วนะ หยุดก่อน โอ้โห หยุด หยุด หยุด
ความตกใจหยุด
หยุด แล้วเจอกับอะไรเนี่ย อะไรขาวๆ นะ อ๋อ จุดเซฟ อุ้ย ถึงจุดเซฟแล้วครับทุกคน ใกล้จะถึงแล้ว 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 อะจึ๊บ เรียบร้อย เย้ เอาละ เข้าจุดเซฟก่อนเลย ฟ้าบ เย้ ดีใจแทนนายด้วยนะ ที่นายฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆ มาได้ แต่ยังไม่จบ โน่นเลย เขาวงกตลาวา เขาวงกตลาวาเหรอ ไม่ใช่อุปสรรคสำหรับฉันหรอกนะ ฉันผ่านมาเยอะแล้ว ไปทางนี้ก่อนแล้วกัน ชึบ อะชึบ ไปทางนี้เห็นปะ ชึบ โอ้โห นิดเดียวเองนะ วับ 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 โอ้โห ทางตันเลยเนี่ยครับผม ไม่เป็นอะไร กระโดดไปก่อน โอ้โห มันเตี้ย มันกระโดดไม่ได้ว่ะ ถึงมันแบบจังไหนวะ ถึงเวลาเฮาเล่นน่ะ เวลาเฮาเห็นปุ๊บ มันบางทีมันอาจจะกระโดดได้ แต่ว่าบ่แม่นที่เฮาคิดเลย แต่ทุกคนมันบ่สามารถกระโดดได้ มันอาจจะมีบาเรียกั้นข้างเทิงไว้พร้อม ฉะนั้นเฮาต้องตามทางนี้ไป บ่สามารถที่สิกระโดดข้ามได้อะ โอ้ย มันยากเกินนะ เราจะไปทางไหนดีเนี่ย เอาทางนี้ก่อนแล้วกัน หวังว่าทางนี้จะถูกนะ โอ้ย ถูกเลยอ่ะทุกคน โอ้ สุดยอดเลย แต่ว่าก็มีปะความเป็นบั๊กนิดนึงอ่ะทุกคน เอาละเรียบร้อย เย้ฮู้ฮู้ เอาละ มาทำการไต่ขึ้นไป ข้างบน ข้างบนนั้น เจอประตูทางออกกลับสู่โลกมนุษย์แล้ว เอาละ ประตูเขียวสีความปลอดภัย โอเค เรียบร้อย จังหวะนี้ เฮ้ย เครื่องดูดฝุ่นจะออกอาละวาด ขอให้คุณหลบมันให้ทันที่สุด งั้นเหรอ เครื่องดูดฝุ่นงั้นเหรอ มาจังหวะนี้ ชึบ โอ้โห มันไปเร็วนะเนี่ย มันไปเร็วแล้วเนี่ย เฮ้ย จังหวะนี้ หนึ่ง สอง หนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่ง ไป เกือบโดน เกือบโดนนะฮะ ใจเย็นนะฮะทุกคน ชึบ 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 บอกเจ้าของให้ใจเย็น เดี๋ยว เดี๋ยว ไป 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 จังหวะนี้ โอ้ เกือบโดน แต่ก็ผ่านมาได้ เอาละ จังหวะนี้ครับทุกคน อิหยังแต่บาดที่นี่ ก็มาหกแต่บาดนี้ เอ๊ะ What ปล่องอิหยังอะ ลงไปก่อนแล้วกัน อ๋อ มันเป็นการให้กระโดดลงปล่อง ด้วยห้องที่มันหกๆ เขาต้องหาปล่องพร้อมไง แม่นบ่ แม่นๆ ครับทุกคน เอาเรามาหาปล่องกันเลย เจอปล่องหนึ่งแล้วครับทุกคน ปล่องหนึ่ง ปล่องสองผ่านไปแล้ว เดี๋ยวปล่องที่สามให้กระขึ้นนี่ เอ้ย ดีดี จึ๊บ โอเคเลย จังหวะนี้ครับทุกคน มาไต่หม่องเลเซอร์ครับ เพื่อที่จะเข้าไปประตูสีเขียวฝั่งนั้นได้ เลเซอร์นี่บ่ได้เป็นสีแดงทุกคน เป็นสีชมพูนะฮะ หวานแหววเลย เอาละ จังหวะนี้ครับทุกคน นี่ไงหมา เอ้ย ฉันอยากออกไปจากกรงนี้มากนักนะ ฉันอยากกินนะนะ โอ้โห อย่ามากินฉันเลย ฉันขอร้องล่ะทุกคน และนี่คืออุปกรณ์อวตารครับทุกคน คันไผอยากมีหน้าตาเหมือนน้องหมาบักกี้ก็สามารถมาเลือกเอาหม่องนี้ได้ครับ แต่ว่าเฮาสิบ่เอานะครับเนาะ เพราะว่าเฮาบ่มีเงินโรบัค เอาล่ะ เข้าถูกล็อกแล้ว วิ่งกันเถอะก่อนที่หมาตัวนี้มันจะมา อ้าย มันมาไหมเนี่ย มันไม่มา มันอยู่ในกรง เอาล่ะ จังหวะนี้ อันนี้ นี่มันรถยนต์ตัวนี้ รถบ้านใดพาขับจังซี่ <laughs> อะไรวะเนี่ย เอาล่ะ มันขับไม่เป็นเหรอเนี่ย ออกใบขับขี่มา มันขับไม่เป็นเลย เดี๋ยวนะ รถบ้านใดพาขับจังซี่วะ ฮึบ เฮ้ย ผ่านเสยว่ะ แต่ว่ามันสิข้ามไปยังไง คันรถมันสวนเฮาเข้ามานี่ เฮาคือตำเลยเด้นี่ เดี๋ยว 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 มันมาอย่างนี้ใช่ไหม จึ๊บ เรียบร้อย เอ้ย ฉันขับใบขับขี่ ฉันไปทำใบขับขี่มาเมื่อวาน แล้วลองขับดูซิมันจะขับยังไง ฉันต้องไปทำมาเหมือนกัน แต่ว่าตอนนี้อะฉันยังขับไม่เป็น แล้วฉันลองขับก่อนเนาะ โอ้โห ไปลองที่อื่น นี่มันถนนหลวง ไม่ใช่มันที่ทดลองนะเว้ย เอ้ย มันไม่ใช่วิจัยซะหน่อย เอาละ จังหวะนี้ จึ๊บ เหลือเอาง่ายสุดท้ายครับทุกคน เฮาต้องใจเย็นๆ บ่งั้นแล้วก็รถมันสิถอยหลังตามเฮา แล้วมันบ่เข้าอุโมงค์จักเทื่อเลย ฮึบ โอเค เรียบร้อย เย้ แล้วนี่คืออะไรอะ โอ้ เป็นร่างสปีดนะทุกคน อ้าว วอต โดนกรวยตาย ฮึบ จังหวะนี้ จังหวะนี้ เอ้า โดนขี่ก็ตายแล้วบัดนี้นี่ อ๋อ ก็คือบ่ให้มันโดดอันนี้ไง อันดับแรก อันดับแรก ปึ๊บ เฮาอย่าโดนขี่นะทุกคน ปึ๊บ โอเค เย้ และแล้วก็จบเป็นที่เรียบร้อยครับทุกคน สำหรับแมปนี้นะครับเนาะ เป็นการหนีออกจากบ้านหลังหนึ่งที่มีหมาที่แบบน่ากลัวน่ากลัวนะครับเนาะ ก็เป็นว่าในครั้งนี้ก็ต้องจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเนาะ คันไผมักคลิปนี้ก็อย่าลืมที่สิกดไลค์ กดซับสไครบ์กันนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่สิบ่ได้พลาดการแจ้งเตือนในครั้งหน้า สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเนาะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย ยูฮู และคันไผอยากเริ่มเล่นต้นใหม่นะครับเนาะ เริ่มเล่นทั้งใหม่ทั้งเบิดอะ นี่เลยมาจุดนี้นะครับ สีเขียวครับทุกคน เป็นการเทเลพอร์ตจุดเริ่มต้นครับทุกคน แล้วก็สำหรับแมปนี้ก็สิมีประมาณส่ำนี้ครับ ก็เป็นแมปที่แบบม่วนอยู่ครับทุกคน ก็แบบสีสดใสนะครับเนาะ มีความแบบน่าเล่นมากๆเลยสำหรับการหลบหนีออกจากหมาโตน่ากลัวน่ากลัวนะครับเนาะ โอเค สำหรับมื้อนี้ไปแล้วครับ ยูฮู และนี่คืออะไรอะ อ๋อ เป็นการวาร์ปไปในแมปอื่น เอาเป็นว่าเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย